สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาริยา พรหมมา จะมานำเสนอวิดีโอที่มีชื่อว่า อารยธรรมเมโสโปเตเมีย เมโสโปเตเมียมาจากคำในภาษากรีกคือเมโสโปเตเมีย โดยเมโสแปลว่ากลาง และโปเตเมียแปลว่าแม่น้ำ ดังนั้นเมโสโปเตเมียจึงหมายถึงที่ระหว่างแม่น้ำ โดยมีนัยหมายถึงดินแดนระหว่างแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติส อารยธรรมเมโสโปเตเมียกำเนิดในลุ่มแม่น้ำสองสาย คือไทกริสทางตะวันออก และยูเฟรติสทางตะวันตก เป็นแหล่งอารยธรรมแรกของโลก เมื่อประมาณ 3,500 ปีก่อนคริสตศักราช เนื่องจากเป็นแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ท่ามกลางดินแดนทะเลทรายและภูเขา ปัจจุบันได้แก่บริเวณประเทศอิรักและซีเรีย โดยดินแดนแห่งนี้มีลักษณะเป็นรูปครึ่งวงกลมผืนใหญ่ ทอดโค้งจากฝั่งทะเลด้านตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ไปจรดอ่าวเปอร์เซีย จึงมีสมญานามว่า ดินแดนพระจันทร์เสี้ยวอันอุดมสมบูรณ์ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ทำให้ชนเผ่าต่างๆ เข้ามาตั้งถิ่นฐานมากมาย ในช่วง 3,500 ปีก่อนคริสตศักราช ชนเผ่าสุเมเรียนเป็นชนเผ่าแรกที่เข้าครอบครองดินแดนเมโสโปเตเมีย และได้ทำการก่อสร้างทำนบ คลองระบายน้ำ เขื่อนกั้นน้ำ และอ่างเก็บน้ำ เพื่อระบายน้ำไปยังบริเวณแห้งแล้ง จึงทำให้ชาวสุเมเรียนเป็นพวกแรกที่ทำระบบชลประทานได้สำเร็จ สังคมของชาวสุเมเรียนยกย่อง เกรงกลัวเทพเจ้า จึงนิยมก่อสร้างศาสนสถานเรียกว่าซิกกูแรต ซึ่งสร้างด้วยอิฐ มีลักษณะคล้ายพีระมิดแบบขั้นบันได แต่ไม่ก่อสร้างสูงจนเป็นยอดแหลม ด้านบนของซิกกูแรตซึ่งเป็นพื้นที่ราบกว้าง จะสร้างเป็นวิหาร ในระยะแรกการสร้างซิกกูแรตมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา แต่ต่อมาซิกกูแรตนี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังกษัตริย์ ชาวสุเมเรียนเป็นกลุ่มแรกที่ประดิษฐ์อักษรได้แก่อักษรลิ่มหรือคูนิฟอร์ม เขียนโดยการกดก้านอ้อแหลมๆลงบนดินเหนียวที่ยังไม่แห้งแล้วนำไปตากหรือเผาจนแข็ง นักประวัติศาสตร์จึงนับเอาเป็นเกณฑ์ในการแบ่งยุคประวัติศาสตร์ มหากาพย์กิลกาเมช เป็นตำนานน้ำท่วมโลกที่เก่าแก่ของเมโสโปเตเมียโบราณ เป็นหนึ่งในงานวรรณกรรมประเภทนิยายที่เก่าแก่ที่สุดในโลก นักวิชาการเชื่อว่ามหากาพย์เรื่องนี้มีกำเนิดมาจากตำนานกษัตริย์สุเมเรียน และบทกวีเกี่ยวกับวีรบุรุษในตำนานที่ชื่อว่ากิลกาเมช ในช่วง 2,000 ปีก่อนคริสตศักราช หลังจากสุเมเรียนเสื่อมอำนาจ ชาวอมอไรต์ได้ตั้งอาณาจักรบาบิโลเนียขึ้นมา การปกครองแบบรวมศูนย์ การจัดเก็บภาษี การเกณฑ์ทหาร ซึ่งในสมัยพระเจ้าฮัมมูราบี ได้มีประมวลกฎหมายฮัมมูราบี เป็นลายลักษณ์อักษร จารึกแผ่นศิลา ยึดถือหลักตาต่อตา ฟันต่อฟัน ในการลงโทษ ชาวบาบิโลเนียนหรือชาวอมอไรต์นับถือเทพมาร์ดุกเป็นเทพสูงสุด ผู้ทรงควบคุมการเคลื่อนที่ของดาวทุกดวงในท้องฟ้า และทรงเป็นเทพผู้ปกป้องเมือง ในช่วง 800 ปีก่อนคริสตศักราช พวกอัสซีเรียนได้เข้ายึดครองกรุงบาบิโลน แล้วตั้งจักรวรรดิอัสซีเรีย โดยมีศูนย์กลางที่นิเนเว โดยมีพระเจ้าอัสปานิปาลเป็นกษัตริย์องค์สำคัญ ซึ่งในรัชสมัยของพระองค์ อัสซีเรียนมีความเจริญถึงขีดสุด ความเจริญที่สำคัญ เช่น ประติมากรรมนูนต่ำในพระราชวัง เพื่อเชิดชูกษัตริย์ในฐานะนักรบและนักล่า รวมถึงมีการสร้างห้องสมุดนิเนเว มีการเก็บรวบรวมงานเขียนที่เป็นแผ่นจารึกต่างๆ ไว้ถึง 22,000 แผ่น ชนเผ่าอัสซีเรียเป็นชนเผ่าที่มีความสามารถในการรบมาก ทั้งขึ้นชื่อว่าดุและโหดร้าย สามารถขยายดินแดนอาณาเขตไปจนถึงอียิปต์และเปอร์เซีย เมื่อ 612 ปีก่อนคริสตศักราช พวกคาลเดียน ซึ่งเป็นชนเผ่าฮีบรูทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติส ก็สามารถเข้ายึดกรุงนิเนเวห์ได้สำเร็จ และสถาปนากรุงบาบิโลนขึ้นเป็นเมืองหลวงอีกครั้งหนึ่ง และจัดตั้งเป็นอาณาจักรบาบิโลเนียขึ้นมา อาณาจักรบาบิโลเนียใหม่เป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองมาก พระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์ที่สอง 605 ถึง 562 ปีก่อนคริสตกาล บาบิโลนในยุคของพระองค์เป็นยุคที่เรืองอำนาจมาก กองทัพของพระองค์มีชัยเหนืออียิปต์ ตลอดจนเข้าทำลายกรุงเยรูซาเล็ม และกวาดต้อนชาวอิสราเอลไปยังบาบิโลนถึง 40,000 คนเลยทีเดียว สวนลอยแห่งบาบิโลน สวนลอยนี้พระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์ทรงกำหนดให้สร้างขึ้นเพื่อมอบให้กับมเหสีผู้เป็นเจ้าหญิงแห่งจักรวรรดิมีเดียน จุดประสงค์ในการสร้างสวนลอยแห่งนี้ เพื่อให้พระมเหสีคลายความคิดถึงบ้านเกิดของพระนาง นักโบราณคดีได้จัดให้สวนลอยแห่งบาบิโลนเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ ชาวคาลเดียนเป็นชาติแรกที่นำเอาความรู้ด้านดาราศาสตร์มาพยากรณ์โชคชะตามนุษย์ และยังสามารถคำนวณด้านดาราศาสตร์ได้อย่างแม่นยำ ต่อมา 539 ปีก่อนคริสตกาล จักรวรรดิเปอร์เซียของไซรัสมหาราช บุกพิชิตจักรวรรดิบาบิโลนใหม่ นับแต่นั้นมา ดินแดนเมโสโปเตเมียจึงตกเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิเปอร์เซียที่เรืองอำนาจ อยู่ในบริเวณตะวันตก จึงนับได้ว่าประวัติศาสตร์ของดินแดนแถบเมโสโปเตเมียในยุคโบราณได้สิ้นสุดลงไปด้วย ช่วง 550 ปีก่อนคริสตกาล ทางทิศตะวันออกของดินแดนเมโสโปเตเมีย พระเจ้าไซรัสมหาราชได้ก่อตั้งจักรวรรดิเปอร์เซียขึ้นมาโดยชนเผ่าเปอร์เซีย ซึ่งเป็นกลุ่มชนที่ใช้ภาษาอินโด-ยูโรเปียน มีถิ่นฐานเดิมอยู่บริเวณทางเหนือของทะเลดำ ได้ก่อตัวและขยายอำนาจครอบครองอารยธรรมโบราณอื่นๆ และได้ก้าวขึ้นมามีบทบาทเป็นจุดศูนย์กลางความเจริญรุ่งเรืองของโลกยุคโบราณ พระองค์ได้ดำเนินนโยบายขยายดินแดนของเปอร์เซียออกไปอย่างกว้างขวาง มีอาณาจักรกว้างใหญ่ไพศาลกลายเป็นจุดศูนย์กลางของการเชื่อมโยงดินแดน ทั้งเอเชียตะวันออก เอเชียกลาง อินเดีย อียิปต์ และดินแดนแถบเมดิเตอร์เรเนียน จนทำให้เปอร์เซียกลายเป็นจักรพรรดิใหญ่แห่งแรก หลังการล่มสลายของอาณาจักรยุคโบราณ ศาสนาที่ชาวเปอร์เซียนับถือคือ ศาสนาโซโรอัสเตอร์ มีคัมภีร์อาเวสดาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ โดยหลักของคัมภีร์ดังกล่าวเชื่อว่าจักรวาลนี้มีทั้งฝ่ายที่ดีและไม่ดี มีเทพเจ้าแห่งความดีที่ชื่อ อฮูรามัสดา เป็นเทพที่อยู่สูงสุด ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังวิดีโอนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดผู้จัดทำขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องตามไปเรียนด้วยนะคะ